พี่น้องครับ วันนี้คำลอง พาพี่น้องเปลี่ยนหม้อแบตตัวจักรยานไฟฟ้าลองเด้อ พอดีแบตเก่าตัวนี้ครับ ท้ายมันบวมน้องมือแข็งลุงดิง <laughs> เก็บไฟไปอยู่แล้วครับเนาะเลยเปลี่ยนออกครับ นี่มาใส่ไม้ซื้อมาสี่สี่ก่อนพี่น้องเด้อแบต จักรยานไฟฟ้าครับ มีสายเก่ามันครับ ตัวพ่วงแบตวันนี้มันบ่ถึงพี่น้องสายมันสั่นเพราะแบตมันคนละ ขั้วมันคนละอันมันมาหันหน้าหากันนะ นี่ หันหน้าหากัน แต่อันใหม่มันมันอันใหม่มันสี่ไปทางผี <laughs> มาหันหน้ากันสายมาถึงก็เลยไปซื้อมาใหม่ครับ ซื้อตัวเหนียวใหม่ มาใส่เอา ทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆบ่ยากครับ แล้วก็เอาสาย แดงกับดำ ใส่ก่อนพี่น้อง ใส่เข้าไป คู่แรกแล้วเนาะ ลูกไส้กับกวนดีดีแล้ว นี่ก็เอา หม้อแรกนะครับ สีแดงใส่กับสีดำโอ้สายมันยาวดีกว่าหน่อย เอาไปยังเก็บได้ครับ แดง ใส่กับดำอ๋อคุณรุดบ่เข่าบ่ อ๋อบ่เข่าตัวนี้ ก็บ่เข่าครับ แน่นโพด คือบ่ยากครับเด้อใส่มันถือขวากับพ่อครับ แดงก็ใส่แดง แดงไปดำดำไปแดง ครับเป็นยัง นี่ก็ลูกนี่ ดำมาแดง แดง ครับถึงมานี่ครับผม ส่วนตรงนี้ก็ บัตรเกียวได้บ้างเด้อ นี่ไป สายดำ ตัวบัตรเกียว ทำง่ายได้ด้วยตัวเองพี่น้อง ซื้อหม้อแบตมา ผมซื้อมาอันนี้ สั่งสั่งใน Shopee ครับ สี่สี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง ไปถามร้านข้างนอกแล้วเด้อ หกร้อยโอ้ ก็แตก หันเข่าเลยพี่น้อง มันขาดหรอวะ โอ้
เชื่อ
ฟิวขาดแล้วดิ ถอดฟิว ไหนเอา เอามั่งสีเนาะ แตกปุ๊บ ตาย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  เอา เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ นี่ก็ต่อฟิวส์ใช้ขึ้น ใช้งานได้ เอา ตอนนี้ครับนี่ก็ปิดฝา เดี๋ยวจะเอากาว กาวหัวมาหยอด กาวมันขึ้นสนิมครับเป็นหัว นี่หัวแบตนี่ ครับเปลี่ยนง่ายพี่น้องครับบ่ต้องไปให้สร้างเพจให้ยาก เนาะต่อวงจรไฟฟ้ามันถึง เอาพี่น้องคลิปนี้ไปเท่านี้ครับเด้อไปพบกันคลิปหน้าครับ